ปัญหามีไว้โยนให้ไทยทำไมเพื่อนบ้านสองประเทศนี้ถึงนิสัยเหมือนกันจังเลย สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านด้านติดแม่น้ำโขงกับเรื่องราวข่าวดังที่กำลังทำลายการท่องเที่ยวของพวกเขาอยู่ในขณะนี้ คือกรณีที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเสียชีวิต 6 ราย และป่วยอีกนับสิบจากการไปดื่มเหล้าเถื่อนผสมเมทานอลในระหว่างเที่ยวสปป.ลาว ซึ่งนักท่องเที่ยวทั้ง 6 คนนั้นนะครับที่เสียชีวิตมาจากออสเตรเลีย 2 ราย เดนมาร์ก 2 ราย อังกฤษ 1 ราย และอเมริกัน 1 ราย มีแต่จากประเทศใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งผลที่ตามมาก็คือมันกลายเป็นข่าวที่โด่งดังไปทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศบ้านเกิดของผู้เสียชีวิต แต่ทางฝั่งรัฐลาวนะครับที่ควรจะเป็นผู้รับผิดชอบต่อกรณีดังกล่าว กลับนิ่งเฉยเหมือนมันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไร จนกระทั่งทางการออสเตรเลียออกปากจี้ให้เร่งหาสาเหตุของโศกนาฏกรรมดังกล่าว จึงได้ออกมา take action ด้วยการสั่งปิดโรงแรมนำตัวเจ้าของไปสอบสวน และเริ่มตรวจสอบคุณภาพอาหารแล้วก็เครื่องดื่มในเมืองที่เกิดเหตุนะครับ ย้ำว่าเฉพาะเมืองวังเวียงที่เกิดเหตุไม่ได้สร้างมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศ และที่สำคัญคือไร้การเยียวยาใดๆต่อการสูญเสียในครั้งนี้ ในส่วนของพรรครัฐลาวนั้นก็ว่าแย่แล้วนะครับ กับการที่นิ่งเฉยต่อปัญหาที่ใหญ่แบบนี้ แต่เรื่องของทัศนคติชาวเน็ตลาวบางคนนะครับ ยิ่งหนักเข้าไปอีก คือไม่ใช่แค่นิ่งเฉยเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนกับที่พรรครัฐทำแต่ยังพยายามมาโบ้ยความผิดให้คนอื่น เพื่อปกปิดปัญหาที่เกิดขึ้นอีกต่างหาก มาดูความคิดของแต่ละคนนะครับที่ผมไปอ่านเจอในเพจลาวมองไทยครับ ว่าพวกเขานั้นมาอ้างมาแถกันว่ายังไงบ้าง คนแรกนี่นะครับเข้ามาบอกเอาไว้ว่า คนที่เอาเหล้าเถื่อนมาเสิร์ฟให้นักท่องเที่ยวคือคนเวียดนาม ส่วนเจ้าของโรงแรมคือชาวอินเดีย คือลาวไม่เกี่ยวอะไรเลย ว่างั้นนะครับ อันต่อมาบอกว่าเหล้าเถื่อนเหล้าปลอมอยู่ลาว 95% คือนำเข้าจากประเทศไทย เพราะว่าอยู่ในลาวนั้นผลิตไม่เป็นแม้แต่ไม้จิ้มฟันนะครับ อีกคนบอกว่าไม่ใช่รัฐบาลค่าจะให้รัฐบาลรับผิดชอบยังไง หรือใครมาเที่ยวลาวแล้วตายรัฐบาลไม่รับผิดชอบเด้อนะครับ อีกคนก็บอกว่ากินอยู่ที่ไทยแล้วมาเสียชีวิตที่ลาว สารพิษมันมาออกฤทธิ์อยู่ลาวพอดีจบข่าวนะครับ หรือนักท่องเที่ยวที่ข้ามมารักษาไทยแล้วเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ ก็ยังบอกว่ามาตายที่ไทยแล้วเกี่ยวอะไรกับลาวทำไมไม่ไปโทษว่าการแพทย์ของไทยไม่ดีถึงรักษาชีวิตไว้ไม่ได้ ส่วนอันที่หนักสุดนั้นนะครับคือเขามาบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตลาวเรามีศัตรูคืออเมริกาและประเทศที่เข้าข้างอเมริกา จ้องจะโจมตีลาวเราทุกช่องทางภายหลังสปป.ลาวเราเป็นเจ้าภาพจัดกองประชุมอาเซียน บรรดาประเทศที่ไม่เคยเอาชนะลาวเราได้ในสมัยก่อน ขนาดระเบิดมหาศาลที่ทิ้งใส่ก็ทำอะไรลาวเราไม่ได้ มันเลยใช้ทุกวิถีทางที่จะทำให้ลาวเราล้มละลาย กลุ่มพวกนี้ที่ทำให้ลาวแผ่นดินมันจะหายไปครึ่งประเทศ สาเหตุหลักคืออเมริกา อะไรของเขาครับเนี่ยโยงไปได้ถึงนู่นคือคิดว่าอเมริกาเนี่ยส่งประชากรตัวเองมากินเหล้าเถื่อนตายที่ลาวเพื่อทำลายชื่อเสียงประเทศลาวแบบนั้นเหรอครับคิดได้ยังไง ไปเป็นคู่แข่งในด้านไหนกับอเมริกาเขาเหรอเขาถึงจะมาดิสเครดิตประเทศตัวเอง ลำพังแค่เขาตัดงบบริจาคงบสนับสนุนพวกตัวเองเนี่ยก็เดือดร้อนจะแย่อยู่แล้วยังมีหน้ามาเชื่อมโยงตรรกะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแล้วคิดว่าตัวเองฉลาดส่องใสอีกต่างหาก เรื่องนี้มันใหญ่โตนะครับแล้วก็คนในโลกเนี่ยเขารู้กันหมดแล้วว่ามันเกิดจากการมากินเหล้าเถื่อนของลาวในประเทศลาวจะพยายามแถไปทำไมจะปกป้องอะไรพรรครัฐนักหนา สิ่งที่ควรทำณขณะนี้คือการเรียกร้องให้พรรครัฐลาวนั้นออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยการเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตและก็เร่งกวาดล้างเหล้าเถื่อนโชว์เถอะครับนักท่องเที่ยวเขาเห็นจะได้รู้สึกดีว่าอย่างน้อยๆพวกเขาก็ได้รับการพยายามปกป้องจากผู้นำประเทศเพื่อที่พวกเขาจะได้มีความมั่นใจในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแล้วก็จะพากันกลับมาเที่ยวลาวอีก เพราะการท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะเป็นแหล่งรายได้หลักทางเดียวแล้วนะครับที่เหลืออยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ซบเซาจะแย่อยู่แล้วมาเจอแบบนี้ยิ่งจะหนักเข้าไปอีกแล้วถ้าหากว่าขาดรายได้จากการท่องเที่ยวไปคราวนี้แหละครับพรรครัฐที่พวกคุณพยายามปกป้องกันนักกันหนาจะหมดทางหาเงินจนหันกลับมาขูดรีดประชาชนอีกตามเคย พอเห็นความคิดของชาวสปป.ลาวบางส่วนนะครับที่พากันแสดงออกมาแบบนี้มันก็อดคิดไม่ได้นะครับว่าทำไมสองประเทศเพื่อนบ้านที่ชอบมโนว่าตัวเองยิ่งใหญ่ทำไมถึงมีความคิดความอ่านเหมือนกันจังคือเป็นพวกหน้าบางเหลือเกินนะครับกับเรื่องแบบนี้เกิดอะไรขึ้นปฏิเสธแล้วก็โยนความผิดตลอดประเทศและผู้นำตัวเองบริสุทธิ์เสมอปัญหาทุกอย่างไม่ได้มีไว้แก้มีไว้ช่วยกันปิดบังและโยนให้คนอื่น และที่มันเหมือนกันมากที่สุดก็คือต้องโยนให้ประเทศไทยนี่แหละครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ